ครับทุกท่านคลิปนี้คลิปพิเศษนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยกับพี่เอกหัวหน้าแก๊งหมูวิเศษกับพี่ก้าวนะครับคลิปนี้ คลิปนี้เขาจะมาร้องเพลงเขาบอกว่าถ้าลุงโก้ตายนะไอตัวผอมๆนี่นะเขาบอกว่าถ้าลุงโก้ตายเขาจะมาร้องเพลงนี้กับพี่เอกให้ฟังโอ้สุดยอดมากหลานตัวเล็กจิ๋วของผมนะครับอ้าวเชิญรับชมรับฟังนะครับนักร้องเบอร์หนึ่งจากค่ายโกโก้พ่อมดน้อยเรคคอร์ดนะครับ
สวัสดีครับ เพลงแรก เพลงสาวแหล่บ้านนานะครับ ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเปล่งสีอ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือติว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทอง มาขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปานี และเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือติว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทอง มาขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอเคครับจบแล้วนะครับเพลงแรก
มันไม่มีดนตรี
เอาเต็มที่เลยสิ
เพลงที่สองเพลง เพลงอะไรอ่ะ
กุหลาบแดง
กุหลาบแรงนะกุหลาบแดง
กุหลาบแดงกุหลาบแดงอ่ะพี่ก้าวช่วยพี่เอกร้องด้วย
เพลงที่สองนะครับเพลงกุหลาบแดงนะครับโอเค กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความ รักไว้อย่าไล่ล่างบัดหาเช้า พี่ขอฝากให้เจ้าพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไกล เบิดอะไร ให้นางหวนส่งคืนอย่ารอช้า สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย กายวันที่สิบสี่กุมภานั่งจำน้องจื้อซ้ายผู้ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยังคิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหมุนตักแต่ดักพิงอิงร่างนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพอวันนั้นแน่ใคร หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงบรรลักลาเป็นทายดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมซ้อมบัดใดสิล้นบัดใดสิล้นละชอมจำบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา คืนเมื่อบานเฮือนซานมอนเก่าเขาเม็นหน้าเจ้าให้คืนเยาอย่ารอให้คิดพ่อคนทรงเด้อนางให้คิดพ่อคนทรงเด้อนางคันเจ้ามางมื่นชายให้ส่งคืนเด้อน้องให้ส่งคืน เด้อนางน้อง
สิบสี่กุมภาวันวาเลน ไทย
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลา
ก้าวเบาๆดิพี่
ย กายวันที่สิบสี่กุมภานางจำน้องจื้อชายบ่ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยัง คิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหมุนตักกระรักพิงอิงร่าง นางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพอวันนั้นแน่ใคร หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละกว่าเดินทายดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย ถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอม ซ้อมบัดใดสิล้นบัดใดสิล้นละจอมจำบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา
กระต่ายยังบอกนะ
กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ้งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาสั่งเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเฮือนซานบ่อนเก่าเขาเหม็นหน้าเจ้าให้คืนเย้าอย่ารอ ให้คิดพ่อคนส่งเด้อนาง ให้คิดพ่อคนส่งเด้อนาง คันเจ้ามางมื่นชายให้ส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง จบแล้วนะครับ เพลงที่สอง
อ่ะอีกเพลงหนึ่งนะครับ
เพลงที่สามเพลงอะไรอ่ะ
เพลงปิดท้ายเพลงเศร้าไหมไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ของพนาง อย่าเพิ่งดมอย่าดมพี่ก้าอย่าเพิ่งดมอย่าดมยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาเพลงอะไร
มองพนางอะไร
เพลงที่พี่ร้องอ่ะเพลงที่พี่บอกว่าร้องอยู่ลาวอ่ะ เพลงนั้นอ่ะ
เรียกเหงื่อได้เลยนะครับ <laughs> เรียกเหงื่อได้เลยนะครับหัวหน้าแก๊งหมูวิเศษนะครับ
พอก่อน
อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆ
โอเคครับบ๊ายบาย